อินดี้ทนความหยาบคายไม่ไหว คิดว่าสั่งให้พวกกูไปตุ้ยพวกกูก็จะไปงั้นเหรอ พูดจาก็หยาบคาย ทำไม จะบอกว่านี่เป็น character ของตัววากเหรอ แล้วแบบเนี้ยจะให้รุ่นน้องเคารพ คิดผิดไปหรือเปล่า สมัยเนี้ยมันยุคไหนแล้ว จะมาอ้างความเป็นอาวุโสเพียง1 ปี แล้วจะพูดจาหยาบคายใส่เขาแค่ไหนก็ได้อะเหรอ ทำตัวแบบเนี้ยใครมันจะเคารพลง จริงไหมพวกเราจริง
จริง หยุดพูดเดี๋ยวนี้
จะหยุดก็ต่อเมื่อกิจกรรมนี้ถูกยกเลิกเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเป็นเรื่องแน่ ไม่เพียงแต่อินดี้เท่านั้นที่อยากให้ยุติกิจกรรมดังกล่าว เพื่อนๆทุกคนก็เช่นกัน ทุกคนต่างช่วยกันประท้วง